สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คาดเฉพาะคุณที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง แล้วว่ามี สาม อี พี นะ อี พี หนึ่ง สอง คู่ศึกคาราบาวครับ อี พี สอง สอง คู่นะศึกลาลิก้า แล้วก็ อี พี สาม สอง คู่ศึกกันโชกับศึกลีกเอิง ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ อี พี สอง ศึกลาลิก้า เซบีย่า อัลเมเรีย มาโยกากับบาร์เซโลนา ห้ามพลาดในการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เช็คข้อมูลสองพูลด้วยแฮนดิแคป เซบีย่ากับอัลเมเรีย แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนตรงเซบีย่าต่ออยู่ที่หนึ่งลูก ดูจากชื่อทีมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีมใหญ่เจอทีมเล็ก แต่ถ้าดูจากอันดับและคะแนนในตารางนี่คือสองทีมโซนท้ายเจอกันนะ เซบีย่าอยู่อันดับที่สิบเจ็ดลงเล่นไปแล้วห้าเกมลีกพวกเขา ทำได้แค่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามมีอยู่สี่คะแนน ในขณะที่อเมเรียลงเล่นไปแล้วหกเกมลีก ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลย เสมอสองแพ้สี่มีสองคะแนน เจอกันเกมนี้ก็ต้องบอกว่าอุตลุดนะครับ โดยทรงแล้วก็น่าจะเป็นเซบีย่าที่ได้เปรียบนะ ราคาก็เปิดมา แพงพอสมควรหนึ่งลูก อย่างไรก็ตามครับสองพูลด้วยแฮนดิแคป เจ้าทั้งห้ารายคาดการมองเกมคู่นี้ตอนจบไว้อย่างไร ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายไม่เชื่อใจเซบีย่า ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้าน หมดเลยครบถ้วนห้าราย ไม่เชื่อใจเหมือนกันหมดเลย แต่ในโอกาสเสมอกับปรับลดลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่ง ช่องทีมเยือนก็เช่นเดียวกันปรับลดลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวพูไปอยู่กับโอกาสเสมอกับโอกาสของทางทีมเยือนนะ สำหรับราคาพูจากเจ้าทั้งห้าราย แฮนดิแคปเป็นราคาหนึ่งลูกของเซบีย่า ปรากฏว่าในช่องเจ้าบ้านเซบีย่าเจ้าทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง วันนี้ดูเหมือนไม่ใช่ดูเหมือนหรอกมันชัดนั่นแหละ ว่าเจ้าน่ะไว้เนื้อเชื่อใจบอลรองไอเมเรียมากกว่า ไม่ว่าจะเหลี่ยมเสมอหรือเหลี่ยมกระทั่งพลิกชนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสเสมอมากกว่า เพราะฉะนั้นดูพูดูแฮนดิแคปแล้ว สวนรองแอมเมเรียครับ สวนรองแอมเมเรียเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สอง ศึกลาลิก้า ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ ด้วยที่มั่นใจว่าแอมเมเรียจะไม่แพ้เป็นพื้น หรือถ้าถึงแพ้ก็จะแค่เบียดแพ้เท่านั้น จะไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัว เพราะนั้นในราคาหนึ่งลูก อ่า ก็สวนรองครับ สวนรองแอมเมเรียไป คู่ต่อมาครับ เช็คข้อมูลสองพูด้วยแฮนดิแคป มายองก้ากับบาร์เซโลนา ศึกลาลิก้าแข่งขันกันตอนตีสองครึ่ง บาร์เซโลนาบุกไปต่อที่หนึ่งลูก ก็ถือว่าเป็นบอลห่างชั้นกัน มายองก้าแม้จะได้ลงเล่นในบ้าน แต่พวกเขานั้นชั้นทีมไปรองบาร์เซโลนาเยอะ ปัจจุบันมายองก้าเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบหกของตารางนะครับ ลงเล่นไปแล้วหกเกม ก็ดูเหมือนว่าจะทำได้ไม่ค่อยดีนัก มีเพียงแค่ สี่คะแนน ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะ เออหรือว่าชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ สามเออชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามมีอยู่ห้าคะแนน นะมายองก้ามีอยู่ห้าคะแนนตอนนี้ ในขณะที่บาร์เซโลนาลงเล่นไปแล้วหกเกม ชนะห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้ใคร มีอยู่สิบหกคะแนน เกมล่าสุดเหมือนจะ แพ้กับเซลตาบิโก้แต่ก็มายิงสามลูกรวดในช่วงท้ายเกม พลิกชนะ สามสอง วันนี้ออกมาเยือน สถานการณ์บาร์เซโลนาตอนนี้ พวกเขาขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะ แต้มเท่ากับคิโรนา ประตูได้เสียดีกว่าหนึ่งลูก เพราะนั้นสิ่งที่บาร์ซ่าต้องทำคือพยายามบุกชนะให้ได้ในเกมนี้ ในขณะที่สิ่งมาโยก้าต้องทำก็คือมาโยก้าต้องพยายามไม่แพ้ เพื่อที่จะขยับออกให้ห่างจากโซนท้ายตาราง อย่างไรก็ตามครับเกมคู่นี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือสถิติการเจอกันสิบครั้งที่ผ่านมา ปรากฏว่าบาร์ซ่านี่เจอมาโยก้ามาสิบครั้งหลังสุดชนะได้ทั้งหมด ขาดไม่ขาดว่ากันอีกทีแต่ชนะได้ทั้งหมด มาวันนี้สองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ครับ ยืนอยู่กับทีมเยือนบาร์เซโลนาปรับราคาลดลงทั้งหมดครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดครบถ้วน ช่องบ้านปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง พูเลือกบาร์ซ่า แฮนดิแคปบาร์ซ่าบุกมาต่ออยู่ที่หนึ่งลูก เจ้าปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลต่อ และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่อง เจ้าบ้านบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ อยู่กับบาร์เซโลนาครับ จัดไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สอง ศึกลาลิก้าประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ บทสรุป อี พี สอง ศึกลาลิก้า คู่แรกเซบีย่ากับอัลเมเรีย สวนรองอัลเมเรีย คู่ที่สอง มายอร์กากับบาร์เซโลนา วางใส่ต่อบาร์เซโลนา หรือง่ายๆจำง่ายๆ อยู่ทีมเยือนทั้งคู่ อยู่ทีมเยือนบอลรองคู่หนึ่ง อยู่ทีมเยือนบอลต่อคู่หนึ่ง ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง และ อี พี สาม รบกวนติดตามด้วยขอบคุณครับ